เมื่อโลกพินาศไป ถูกไฟไหม้ถูกอาวุธที่มนุษย์สร้างมาฆ่ากันพินาศ ภาษาบาลีว่าสมโยกถาจิกรหจิทีคัสสะอัตุโนอัจเยนะอายังโลโกสังวัตติ จะมีสมัยหนึ่ง ร่วงระยะการอันยืดยาวโลกนี้จะพินาศ สังวัตติ โลกโลกจะพินาศ หลังจากนั้นโลกก็จะเกิดมาใหม่ แต่นี้วิทยาศาสตร์เขาศึกษาศึกษาเขาก็ยอมรับ ดังที่อาตมาได้พูดว่าเบอร์ตันรัสเซล แกจึงยอมพุทธศาสนาตรงที่สิ่งที่พูดพุทธศาสนาพูดไป บางสิ่งบางอย่างอย่างเรื่องจักรวาลเนี่ย ถ้าท่านเปิดพระไตรปิฎกจะเห็นอย่างในจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายติกนิบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่ยี่สิบสุริยสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าล่วงกาลนานไปดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะเกิดขึ้น มนุษย์จะมองเห็น และน้ำในแม่น้ำทั้งหลายจะเริ่มงวดแห้ง แม่น้ำคงคาสารภูอจิรวดีจะงวดแห้ง ต่อมาล่วงระยะการอันยืดยาวไปอีกดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะเกิดขึ้น น้ำในแม่น้ำทั้งหลายงวดแห้ง แม่น้ำใหญ่ๆงวดแห้งดวงที่สี่เกิดขึ้นน้ำในมหาสมุทรเหลือชั่ว ระยะ สองสามต้นตาล ไปจนถึงดวงที่หก น้ำในมหาสมุทรงวดแห้งหมดแล้วก็เกิดควันพวยพุ่งขึ้นในโลก ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์มีชีวิตตายหมดแล้วพอถึงดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดเกิดขึ้นโลกนี้ก็ลุกพลึบไหม้เป็นไฟหายไปในสุริยจักรวาล คำพูดนี้ใครจะคิด ใครจะคิดว่ามันจะเป็นจริงแต่เดี๋ยวนี้ เมื่อเขาสร้างกล้องดูดาวไปศึกษาที่หอเอนเมืองปีซากาลิเลโอสร้างขึ้นมา เขายอมรับว่าจากโลกนี้ไปเป็นพันปีแสงมีดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์นี้ แล้วมันเองก็กำลังโคจรใกล้เข้ามาอีกต่อไปมนุษย์ก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ดวงที่สองนานเข้าอาจจะถูกดูดดึงอยู่ใน solar system นี่เร็วเข้าไปอีกจะไปเห็นดวงที่ สองดวงที่สามดวงที่สี่แต่แล้วเขาจึงมาเห็นคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา ซึ่งเบอร์ทันรัสเซลแกก็เลยบอกว่า Buddhists take up where science cannot reach because of limitation instruments พุทธศาสนาพูดถึง สิ่งที่วิทยาศาสตร์นำไปไม่ถึงเพราะยังจำกัดอยู่ที่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จึงเป็นชัยชนะของพุทธศาสนาที่มีต่อวิทยาศาสตร์ในทางด้านจิตใจ